สวัสดีครับวันนี้นะครับทางร้าน Circuit Shop นะครับได้นำเสนอส่วนของคลิปตัวอย่างนะครับ การต่อใช้งาน inverter นะครับแบบ3เฟสนะครับ3เฟสในที่นี้ไม่ได้หมายถึง3เฟส380โวลต์380โวลต์นะครับ แต่เป็น3เฟสแบบ200โวลต์ทับ220โวลต์นะครับ เข้า2เส้นออก3เส้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกก็คือ1นะครับ DC supply นะครับเป็น supply DC เนี่ยจ่าย output นะครับ0ถึง10โวลต์ ในกรณีที่ว่าเราต้องการที่จะ control ตัว inverter นะครับ0ถึง10โวลต์นะครับสามารถนำไปใช้กับตัวพวก CNC ได้นะครับ ต้องการจะปรับความเร็วของตัว spindle เนี่ย สามารถใช้ตัวนี้นะ0ถึง10โวลต์นะครับ ปรับ speed ของตัว inverter ได้ นะครับตัวที่2คือ inverter นะครับ ตัว inverter เนี่ยเราสามารถดูรุ่นดูอะไรได้จากตัวด้านข้างมันนะครับสเปคมันจะบอกไว้ด้านข้างอยู่แล้วนะครับว่า เป็นรุ่นไหนนะครับ รุ่นนี้เป็น FVRO ขีดเฮ้ยขอไป FVRO.CE 9S-2 นะครับ 0.1 จนถึง 3 จุดกว่าๆกิโลวัตต์นะครับ ส่วนตัวที่ 3 ก็คือ 1 เป็น AC motor นะครับ AC motor ตัวนี้เป็นแบบ 220ทับ200ทับ220โวลต์นะครับ 90 วัตต์เป็นแบบ 3 เส้น 3 เฟสนะครับ 50ทับ60เฮิรตซ์ 0.9 แอมป์นะครับ หรือประมาณ 90 วัตต์ แล้วก็ ความเร็วประมาณ 2,600 ถึง 3,200 รอบต่อนาทีนะครับ ต่อมาเนี่ยเรามาดูกันในส่วนของตัว inverter นะครับ inverter เนี่ย เป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ชุดต่างๆเนี่ย control หน้าจอ ตรงนี้เป็นหน้าจอแสดงผลตัวเลขนะครับ ส่วนจะมีไฟติดต่างๆ ตรงนี้นะครับ บอกสถานะของมันนะครับ ตัวนี้เป็นการปุ่มแรกเนี่ยเป็นปุ่มการตั้งค่าในส่วนของโปรแกรมมันนะครับว่าจะให้แต่ละโปรแกรมเนี่ยทำงานเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ปุ่มที่ 2 คือปุ่มฟังก์ชัน Data นะครับ ตัวนี้เป็นพอเราปรับปุ๊บเนี่ยไอ้ตุ่มไอ้ตรงไฟเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับเราต้องการเซตค่าความถี่ หรือเซตค่าโวลต์แอมป์ดูค่าโวลต์แอมป์ต่างๆนะครับ ส่วนที่3นะครับตัวนี้เป็นปุ่ม up down นะครับ ต้องการจะปรับค่าต่างๆนะครับ ส่วนที่ 4 คือปุ่ม run นะครับในกรณีที่ว่าเรา ตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยต้องการจะ run มอเตอร์นะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันคือสามารถ เซตค่าแบบ real time ได้ในกรณีที่ว่าเรา start มอเตอร์เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้เลย นะครับ หรือหยุดมอเตอร์แล้วเปลี่ยนแปลงค่าแล้วสั่ง run ใหม่อีกทีก็ได้นะครับ ต่อมาคือปุ่ม stop นะครับ เราต้องการหยุด stop โปรแกรมก็กดตรงนี้ได้เลยครับ ต่อมาเราจะมาดูเปิดตัวเครื่องกันนะครับ เห็นได้ว่าในตัวเครื่องเนี่ย นะครับจะมีตัว terminal ต่างๆนะครับ ถ้ามองตรงนี้จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นไฟเข้า input นะครับ RST รุ่นนี้สามารถใช้ได้ 2 แบบก็คือเข้า 3 สายออก 3 สาย หรืออีกแบบหนึ่งคือเข้า 2 สายออก 3 สายนะครับ RST เนี่ยถ้าในกรณีที่ผมใช้แบบไฟบ้านนะครับเพราะนั้นมันจะมี 2 เส้น ผมต่อเฉพาะ R กับ T นะครับ2ชุด2พอร์ตนี้นะครับ ต่อมา พอร์ต output นะครับตรงสีๆอย่าไปดูก่อนนะครับ ให้ดูพอร์ต output ก่อน เห็นได้ว่าพอร์ต output ที่มาจากมอเตอร์เนี่ยนะครับ จะถูกร้อยมาต่อยังตัว connector ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ UVW นะครับแบบ 3 เส้น นะครับ แบบ UV แบบ3เส้นนะครับ ต่อมานะครับ เห็นได้ว่า port เส้นสีดำนะครับ ก็คือ ถ้าเรามีตัวเครื่องจริงๆเราจะเห็นว่ามันเขียนว่า FWD นะครับกับ CM FWD เนี่ยก็คือที่ว่าเราต้องการให้มอเตอร์ forward นะครับ ก็คือนำขาของ FWD เนี่ยมาช็อตกับขา CM นะครับมาวิ่ง forward หรือถ้าเราต้องการให้มัน reverse เนี่ย เราเอาขา REV มาต่อกับขา CM นะครับ หรือในที่นี้นะผมต่อเป็น2สาย นะครับ ผมแตะไว้กันนะครับ ข้อดีของการทำอย่างนี้ก็คือ 1 ในกรณีที่ว่าเรามีรีเลย์เนี่ย เราต้องการที่จะสั่งให้ตัว inverter เนี่ยไป on ตัวมอเตอร์นะครับ เราให้รีเลย์หน้า contact พอแตะกันปุ๊บ มอเตอร์ก็จะหยุดทำงานนะครับ เมื่อมันจากปุ๊บ มอเตอร์ stop นะครับ ต่อมานะครับสายแดงแดงเหลือง ตรงนี้เป็นสายที่มาจาก source supply DC supply DC นี่จะจ่ายตั้งแต่0ถึง10โวลต์นะครับ ก็คือจะแปรผันตาม speed เราสามารถเซตค่าของเฮิร์ตได้อีกทีหนึ่งแต่เรามาดูจ่ายไฟกันดูนะครับ ในที่นี้ผมจะไม่ ลองเปิดนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมยกนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เห็นแล้วนะครับ ก็ขึ้นกระพริบที่ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ ผมกด run นะครับ โดยที่ว่าสายไฟสองเส้นนี้ยังไม่แตะกันนะครับ เห็นได้ว่า run on ใช่ไหมครับ แต่มอเตอร์เนี่ยหยุดหมุนใช่ไหมครับหยุดหมุนปุ๊บเนี่ยผมเอาสองเส้นนี้มาแตะกันนะครับ เห็นได้ว่ามอเตอร์วิ่งนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมไปเอาสกอตเทปมาแปะจะได้เห็นง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะกด run กด run ทิ้งไว้แล้วนะครับ ต่อมาก็จะมาแตะเหมือนเดิมนะครับ พอแตะปุ๊บเนี่ยดูที่มอเตอร์ตรงนี้ครับ จ่ายออกหยุดนะครับ พอแตะปุ๊บเนี่ยติดนะครับ ผมพันได้เลยนะครับ ตรงนี้จับไปเลยนะครับ จะไม่มีไฟออกมานะครับ ต่อมาเนี่ยผมจะมาลองปรับความถี่ลงนะครับ โดยที่ฟังก์ชันเนี่ยผมไม่ได้กด แต่ว่าไฟเนี่ยติดตรงนี้นะครับ ก็คือโหมดของปรับความถี่นะครับ ผมจะปรับความถี่ลดลงนะครับ กดค้างไว้นะครับ หรือกดทีละครั้งก็ได้นะครับ เห็นว่าความถี่ด้านหลังลดลงครับ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ลองถ่ายที่มอเตอร์ดูครับ เห็นว่ามอเตอร์จะหมุนช้าลงเรื่อยๆครับ ฟังเสียงก็ได้ครับ นี่คือการปรับแบบ real time นะครับ ถ้าเรามาดูที่ inverter ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ run อยู่ที่ 25 เฮิร์ตซ์นะครับ มอเตอร์ speed ช้าลงนะครับ ผมต้องปรับมาที่ประมาณ 10 กว่าๆนะครับ ผมตั้งไว้ที่ 11 นะครับ เห็นได้ว่ามอเตอร์เนี่ยหมุนช้า นะครับดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนโหมดฟังก์ชันนะครับ มาดูกดถ้าเรากดฟังก์ชันเนี่ย นะครับ กดปุ๊บเนี่ยจะขยับมาที่แอมป์จะเห็นได้ว่ากระแสกินอยู่ที่ 0.67 นะครับ ผมลองมือจับดูนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงของกระแสนิดหน่อย นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเรากดลงฟังก์ชันอีกทีนึงนะครับ จะกระโดดไปยังโวลต์จะเห็นได้ว่า output ที่ออกมาเนี่ยเป็น52 โวลต์ ถ้าผมปรับความถี่เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อกี้ 11 นะครับกำลังขึ้นไปเรื่อยๆโวลต์ต้องเปลี่ยนขึ้นไปนะครับ มอเตอร์ก็จะวิ่งเร็วไปด้วยนะครับ มอเตอร์วิ่งเร็วตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 30 29 นะครับหรือ 30 โวลต์ ดูโวลต์นะครับ เห็นไหมครับโวลต์ขึ้นมาประมาณ 128 นะครับ นี่คือว่าผมเอานี้ออกนะครับ มอเตอร์ก็ stop นะครับ ถ้าผมแตะเข้าไปทีนึงเนี่ย แล้วก็ start นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะปรับความเร็วจากตัว inverter เองใช่ไหมครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ย เราจะมาปรับตัว inverter ออกไป เราจะมาปรับตัว speed มอเตอร์เนี่ยจากตัวการจ่ายไฟของตัว DC ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมขอ stop มอเตอร์ก่อนนะครับ แล้วปรับฟังก์ชันนะครับ ไปที่ความถี่นะครับ เลือกโหมดความถี่ อันนี้โชว์ 29 ผมปรับไปที่ maximum ที่ 60 นะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่โหมดที่ 60 โวลต์นะครับ ถ้าผมกด start เนี่ย มอเตอร์ก็จะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดของมันนะครับ อันนี้ก็มอเตอร์วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดนะครับ กด stop นะครับ ต่อมาเรากลับมาดูที่สายไฟ2เส้นนี้นะครับ ที่ผมบอกก็คือแดงบวกเหลืองลบใช่ไหมครับ ต่อจากขา 12 และขา 11 นะครับ ผมจะนำมาต่อตัว supply ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะตั้งโวลต์ไว้นะครับ ก่อนที่จะตั้งโวลต์เนี่ยนะครับ ผมขอตั้งโหมดเป็นนะครับ กดนะครับ PGR reset นะครับ ผมตั้งมาที่โหมด กดอีกครั้งหนึ่งครับ ปุ๊บเปลี่ยนนะครับ F01 นะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ผม ฟังก์ชันมันตั้งไว้เลข0นะครับ ผมก็ตั้งไปเลข1เลข0เนี่ย ในที่ว่าต้องการปรับ speed โดยตัวมันเอง ถ้าเป็นเลข1เนี่ย เป็นการปรับ speed จากอุปกรณ์ภายนอกคือ external ก็คือปรับค่า input 0 ถึง 10 โวลต์นะครับกดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วออกจากโหมดนี้ครับ แล้วก็กลับไปที่ฟังก์ชันครับ นะครับ ผมกด run มอเตอร์นะครับ run ไว้นะครับ ขึ้น 00 นะครับ ต่อมาผมจะเปิดตัว supply นี้นะครับ ให้ดูที่โวลต์ตรงนี้นะครับ 07 โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ พอ 07 โวลต์ปุ๊บเนี่ย ตัวมอเตอร์นะครับเริ่มหมุนช้าๆนะครับ โดยที่ความถี่อยู่ที่ 5 เฮิรตซ์นะครับ สายกว้างๆนะครับ ผมปรับโวลต์ขึ้นไปอีกนะครับ 2 โวลต์นะครับ ความถี่ก็จะเปลี่ยนเป็น 14 นะครับ ผมปรับมาประมาณ 5 โวลต์นะครับ 49 นะครับ ก็จะออกมาที่ 31 เฮิรตซ์จุด43 นะครับ มอเตอร์จะวิ่งเร็วขึ้น ต่อมาผมปรับไปที่ maximum คือ 10 โวลต์นะครับ ความถี่ก็ออกมาที่ 60 เฮิรตซ์นะครับ มอเตอร์ก็วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถนำตัวนี้ไปประยุกต์ในใช้ในส่วนของการปรับ speed จากเครื่องไม้โปรแกรมมา3หรืออะไรก็ตามถ้าต้องการนะครับ นี่ปรับขึ้นลงแบบ real time เลยนะครับ ปรับช้าปรับเร็วได้เลยนะครับ เราสามารถดูจาก ได้เลย นะครับ ก็ ใครสนใจจะสั่งซื้อ inverter เนี่ยฝากสั่งได้นะครับ มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับจากร้าน Circuit Shop นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ